สวัสดีครับ ผม Oz Bangkokhooker ครับ ปกติเนี่ยผมเป็นนักตกปลา แต่ผมก็ชอบทำอาหารเหมือนกัน โดยเฉพาะอาหารที่เกี่ยวกับพวกปลาแล้วก็อาหารทะเลทั้งหลายนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะแซลมอนสไตล์อินเดียที่จะเข้ากับซอสของ WorldFoods ก็คือ Indian Chutney Pineapple ก็คือ ชัทนีย์สับปะรดรส อินเดียนั่นเองนะครับ รสชาตินี่ก็จะมีกลิ่นอายของอินเดียที่มาจะมีรสสับปะรดและขิงปนไปด้วย ผมเลยต้องการปอเปี๊ยะเนี่ยที่จะเข้ากับซอสนี้ให้ได้ เรามาทำกันเลย อย่างแรกเราก็ต้องการแป้งปอเปี๊ยะนะครับ ปลาแซลมอน ต้นหอม แล้วก็รากผักชีครับ วุ้นเส้นสด ถั่วงอก กระเทียม แป้งมัน ซีอิ๊ว น้ำตาล ผงกะหรี่ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันไว้ผัด แล้วก็ชัทนีย์สับปะรดของ WorldFoods ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะสับทุกอย่างที่เป็นเครื่องข้างในเนี่ยให้มันละเอียดเล็กๆก่อนนะฮะ อย่างนี้เนี่ยทุกอย่างก็สามารถสุกได้พอดี แล้วพอเราใส่เข้าแป้งปอเปี๊ยะเราไปทอดทุกอย่างก็สุกข้างในพอๆข้างนอก มาเริ่มกันเลย สับรากผักชีให้ละเอียดก่อน ต่อจากนั้นก็สับกระเทียม ซอยต้นหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆ สิ่งที่สำคัญคือเราควรมีมีดที่คมมากๆไว้นะฮะ หนังปลาแซลมอนเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดค่อนข้างยากหน่อย ถ้าไม่คมเนี่ยมันก็จะเละง่าย ต่อจากนั้นเราก็หั่นแซลมอนให้เป็นชิ้นขนาดลูกเต๋า เราไปเริ่มผัดกันเลยเนาะ เตรียมกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไป แล้วก็ผัดรากผักชีและกระเทียมก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงกะหรี่เข้าไป ผมชอบใส่เยอะให้มันฉุนนะครับ คราวนี้เราก็มาผัดเนื้อแซลมอนกัน ไม่ต้องผัดให้สุกมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดต่ออีกทีหนึ่งในปอเปี๊ยะ ปรุงแต่งด้วยซีอิ๊ว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล เติมถั่วงอก วุ้นเส้น ผัดจนสุก แล้วก็เติมต้นหอม ผัดอีกนิดเดียว หลังจากนั้นก็เทมันออกมา แล้วรอให้มันเย็นลงสักนิดนะครับ นี่แหละครับ แค่นี้ก็น่าจะกินได้แล้ว แต่วันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะเลยภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ขั้นต่อไปนั้นเราก็เริ่มโดยการผสมแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวโพดกับน้ำ เตรียมแผ่นปอเปี๊ยะ เอาไส้ปลาแซลมอนผัดผงกะหรี่ไปใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ เริ่มพับแผ่นปอเปี๊ยะจากมุมที่ใกล้ตัวเรา ม้วนขึ้นไป หลังจากนั้นก็เริ่มพับจากด้านข้างๆ แล้วก็ม้วนให้เป็นรูปปอเปี๊ยะจนเกือบสุด หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำกับแป้งที่ผสมไว้มาใช้เป็นกาวเพื่อปิดปอเปี๊ยะ ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าไส้มันจะหมด เรามาทอดกรอบกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าไส้ข้างในสุกแล้ว เราแค่ทอดให้มันพอเหลืองกรอบข้างนอกก็พอนะครับ การทอดปอเปี๊ยะให้กรอบนั้น น้ำมันควรร้อนไว้ก่อนแล้วเราไม่ควรใส่ปอเปี๊ยะในหม้อหรือกระทะให้มันมากเกินไป เนื่องจากว่าน้ำมันจะหายร้อน แล้วปอเปี๊ยะจะออกมาชุ่ม น้ำมันแล้วก็ไม่กรอบนะครับ พอปอเปี๊ยะได้ที่แล้วเราก็ออกมาวางไว้บนกระดาษซับมันไว้ก่อน ระหว่างที่มันเย็นลงเราก็เตรียมจัดจานด้วยน้ำจิ้ม ผักชี หลังจากนั้นเราก็วางปอเปี๊ยะเรียงกันให้สวยๆและน่ารับประทานนะครับ ปอเปี๊ยะปลาแซลมอนผัดผงกะหรี่ กับซอสชัทนีย์สับปะรดอินเดีย เสร็จเรียบร้อยครับ ผม Oz Bangkokhooker ขอลาไปก่อน พบกันคราวหน้ากับการทำอาหารของผม สวัสดีครับ